ฆ่าโหดผู้เชี่ยวชาญฝ่ายผลิตน้ำมันพืชบริสุทธิ์ บริษัทน้ำมันพืชสแตนดาร์ดจำกัด ถูกขอตัวมาจากโรงงานใหญ่ในประเทศมาเลเซีย มือเพชฌฆาตไอ้หนุ่มสติเฟื่อง คุมห้องเคมีโรงงานเดียวกันสบโอกาสสังหาร ขณะเดินตรวจงานข้างเตากลั่น ย่องเข้ามาข้างหลังจ่อยิงท้ายทอยด้วยปืนลูกซองตายอนาถหลบหนีไปพร้อมหลักฐานแฟ้มประวัติสมัครงาน ตำรวจสอบสาเหตุยังไม่กระจ่างชัด รู้แต่ว่าคนตายทำงานเคร่งครัด เห็นใครทำผิดด่าลั่น ทุบโต๊ะวากแหลก และมีสิ่งสำคัญที่เป็นไปได้ คนตายใช้ภาษาไทยช่วย เรื่องราวของชาวมาเลเซีย ที่ต้องมาจบชีวิตลงในเมืองไทยรายนี้ มีเหตุเกิดขึ้นในโรงงานผลิตน้ำมันพืช ชื่อบริษัทสแตนดาร์ดจำกัด ตั้งอยู่ในเนื้อที่หมู่ที่ 5 ตำบลท่าข้าม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ริมถนนสายสุราษฎร์ธานีชุมพร เรื่องราวดังที่จะกล่าวดังต่อไปนี้ เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ของวันที่ 21 กันยายน 2530 ขณะที่ร้อยตำรวจโทบัญชา อินทวงศ์กำลังปฏิบัติหน้าที่เป็นนายร้อยเวรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี รับโทรศัพท์แจ้งเหตุร้าย มาจากบริษัทน้ำมันพืชสแตนดาร์ดว่ามีเหตุยิงกันตายขึ้นในบริษัท ขอให้รีบเดินทางมาทำการสอบสวนด่วนด้วย ร้อยตำรวจโทบัญชาร้อยเวรหลังได้รับแจ้งเหตุ จึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น แล้วรุดไปที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจโทหม่อมหลวงพิสิทธิ์ วัชรีวงศ์สารวัตรใหญ่พุนพิน พันตำรวจโทประยูร สุวพิษสารวัตรสอบสวน และเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิศรัทธาสุราษฎร์ธานี เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ขณะนั้นได้มีบรรดาคนงานภายในโรงงานดังกล่าวนับร้อยคนที่ทราบเรื่องว่า มีเหตุยิงกันตายเกิดขึ้น ต่างก็ละหน้าที่มายืนออมุงดูอยู่ก่อนล่วงหน้าแล้วนับร้อยคน พบศพคนถูกยิงนอนอยู่บนทางเท้า ที่เชื่อมระหว่างตัวโรงงานกับเตากลั่นน้ำมันพืช สอบสวนทราบชื่อต่อมาภายหลัง ชื่อในหลุย ฮองปอก อายุ 35 ปี มีสัญชาติเป็นชาวมาเลเซีย พักอยู่เลขที่ 15 มีดานโกกุงโฮ ปีนัง ประเทศมาเลเซีย ส่วนที่พักในเมืองไทย พักอยู่ในบ้านพักของบริษัทน้ำมันพืชนั่นเอง ตรวจพบบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซอง เข้าที่บริเวณท้ายทอยกระสุนฝังใน หลังจากเจ้าหน้าที่ทำการชันสูตรศพเรียบร้อยแล้ว จึงได้มอบศพให้มูลนิธิกุศลศรัทธานำศพไว้เพื่อตรวจพิสูจน์โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งต่อไป ตำรวจได้สอบถามบรรดาคนงานที่ทำงานอยู่ในแผนกเตากลั่น ซึ่งมีจำนวนนับร้อยคน ถึงรูปพรรณสันฐานของมือปืนรายนี้ บรรดาคนงานทั้งหมด ต่างก็บอกเล่าและยืนยันให้ตำรวจทราบด้วยเสียงเดียวกันว่า อันมือปืนรายนี้ที่กล้าปฏิบัติการอย่างโหดเหี้ยมคือ นายสุภาพ อายุ 21 ปี เป็นราษฎรในตำบลบางงอน อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี และนายสุภาพนี้ก็เป็นคนงานคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในโรงงานเดียวกันกับผู้ตายด้วย โดยทำอยู่ในแผนกฝ่ายวิเคราะห์ห้องแลบ หลังยิงเสร็จ หลายคนก็เห็นนายสุภาพ รีบผุนพลันวิ่งหนีไปต่อหน้าต่อตา โดยกลุ่มคนงานหลายคนไม่กล้าขัดขวาง เพราะเกรงภัยปืนที่อยู่ในมือของนายสุภาพ นายสุภาพจึงหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลตำรวจได้สอบถึงพฤติการในขณะเกิดเหตุ พบนายอุดร อายุ 40 ปีเศษ คนงานของบริษัททำหน้าที่เป็นหัวหน้าคนยามในแผนกเตากลั่น ซึ่งหากจะมีใครเข้าออกจะต้องได้รับการอนุญาตจากนายอุดรเสียก่อน และก่อนเกิดเหตุสยองขวัญนั่นเอง ขณะนั้นนายหลุยคนตายกำลังเดินตรวจดูแลความเรียบร้อยของเตากลั่นว่าจะทำงานได้เรียบร้อยหรือไม่ และขณะที่นายหลุยกำลังสารวนอยู่กับการตรวจงานอยู่นั่นเอง ที่ด้านนอกนายสุภาพเดินเข้ามาหานายอุดร พร้อมทั้งเอ่ยปากขออนุญาต ขอขึ้นไปทำธุระบนหอกลั่นสักประเดี๋ยวจะลงมา นายอุดรจึงอนุญาต เพราะไม่คิดว่านายสุภาพ จะขออนุญาตเข้าไปก่อเหตุร้าย เพราะท่าทีของนายสุภาพขณะนั้นไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมาเป็นพิรุธให้เห็นเลย หลังจากได้อนุญาตแล้ว ก็ยังไปร้องกำชับให้นายสุภาพ รีบกลับออกมาโดยเร็วเมื่อเสร็จธุระแล้ว เพราะเป็นเวลาที่นายหลุยกำลังตรวจงานอยู่บนเตากลั่นด้วย ซึ่งนายสุภาพก็หันหน้ามายิ้มพยักหน้าให้ เวลาได้ผ่านไปครู่ใหญ่ พลันนายอุดรก็ต้องสะดุ้งตกใจ เมื่อได้เกิดเสียงปืนบนหอกลั่นหนึ่งนัด เสียงดังก้องสถานไปทั่วภายในบริเวณโรงงาน ทำให้บรรดาคนงานนับร้อยคนในขณะนั้น ต่างก็เพ่งสายตามองไปยังจุดต้นเสียงปืน ได้มองเห็นร่างของนายสุภาพกำลังถือปืนวิ่งลงมาจากหอกลั่น มุ่งหน้าตรงไปประตูเข้าออกด้านหน้าโรงงาน ซึ่งเปิดปิดโดยอัตโนมัติ มีนายสัมพันธ์เป็นผู้ควบคุมเครื่องอยู่ ได้มองเห็นนายสุภาพกำลังถือปืนวิ่งออกมา ก็จะเข้าทำการขัดขวาง แต่ก็ถูกนายสุภาพใช้ปืนจี้ให้เปิดประตูให้ นายสัมพันธ์จึงไม่กล้าขัดขืน เปิดประตูให้ออกไปแต่โดยดี แล้วนายสุภาพก็รีบวิ่งออกไปทันที นายสัมพันธ์ก็ไม่ลดละความพยายาม วิ่งติดตามนายสุภาพไปห่างๆ เห็นนายสุภาพมือปืน วิ่งไปคว้ารถจักรยานยนต์ซูซูกิขนาด 80 ซีซี ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนสีเขียว ขับหลบหนีออกไปถนนสายสุราษฎร์บ่ายโฉมหน้าออกไปทางจังหวัดชุมพร ซึ่งตำรวจก็ได้ทำการติดตามไปอย่างรีบด่วน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานี้ นายอนุชิต ผู้จัดการบริษัท ได้กล่าวชี้แจงกับตำรวจว่า ตัวเองยังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน ว่ามาจากเรื่องอะไรกันแน่ แต่เท่าที่ทราบในเบื้องต้นนั้นคิดว่า ก่อนที่นายสุภาพมือปืนจะก่อเหตุร้ายขึ้น นายสุภาพได้เตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วเป็นอย่างดี เพราะก่อนเกิดเหตุนายสุภาพได้ไปพบกับเจ้าหน้าที่แผนกธุรการฝ่ายบุคคล ที่เก็บแฟ้มประวัติและรูปถ่าย ตลอดถึงรายละเอียดอื่นๆ ที่เกี่ยวกับตัวของนายสุภาพทั้งหมด จากนั้นก็ขอคืนทั้งหมด โดยบอกว่าจะขอลาออกจากงาน ภายในสิ้นเดือนที่จะถึงนี้ เพราะได้ไปสมัครงานที่อื่นได้แล้ว ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ธุรการก็หลงเชื่อคิดว่าเป็นความจริง จึงได้จัดหาหลักฐานต่างๆของนายสุภาพให้เกือบทั้งหมด จะเหลืออยู่ก็แต่ใบสำเนา ที่ถ่ายเอกสารเก็บเข้าแฟ้มประวัติพนักงานไว้เท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้คาดว่านายสุภาพเมื่อก่อเหตุขึ้นแล้ว ก็คิดว่าคงไม่มีหลักฐานเหลือไว้ เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวนั่นเอง ส่วนเรื่องสาเหตุที่แท้จริงนั้น นายอนุชิตบอกว่า ไม่ทราบอะไรเลยจริงๆส่วนในหลุยคนตายเป็นชาวมาเลเซียที่อาศัยอยู่ในเกาะปีนังประเทศมาเลเซีย เป็นคนมีความรู้ และฐานะทางบ้านดีด้วย เมื่อก่อนทำงานเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสกัดน้ำมันปาล์มให้เป็นน้ำมันบริสุทธิ์ในโรงงานประเทศมาเลเซีย ต่อมาทางบริษัทน้ำมันพืชสแตนดาร์ดได้ขอตัวในหลุยมาเป็นคนงานพิเศษ ทำหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญฝ่ายผลิตซึ่งต้องจ่ายค่าตัวสูงมากและในหลุยตกลงมาทำงานด้วย จึงเดินทางมาพร้อมกับภรรยาซึ่งกำลังท้องแก่ และลูกๆอีก3คนในครั้งแรกนั้น ก็มีอุปสรรคบ้างเรื่องภาษาแต่ก็ไม่เป็นปัญหามากนักในเรื่องการทำงานจนในปัจจุบัน ในหลุยก็พูดภาษาไทยได้บ้างแล้วแต่ก็ยังไม่ค่อยดีนัก สำหรับในเรื่องอุปนิสัยส่วนตัวในการทำงานนั้นปรากฏว่า ในหลุยเสียอยู่อย่างเดียวก็คือเป็นคนฉุนเฉียวและเจ้าอารมณ์มากการทำงานเป็นไปอย่างเคร่งครัดและเร่งรีบสั่งงานให้ใครก็ต้องทำให้เสร็จภายในเวลาอันรวดเร็วแต่ถ้าใครไม่ทัน ก็จะถูกตวาดด่าว่าทันที บางรายถึงขนาดใช้มือทุบโต๊ะด้วยเสียงอันดังไม่พอใจ และยังใช้ถ้อยคำด่าว่าด้วยภาษาไทยบางครั้งฟังชัดแต่บางคำก็ฟังไม่รู้เรื่องเมื่อได้ยินก็อาจจะคิดไปว่าเป็นคำด่าถ้อยคำหยาบไปได้เมื่อคนถูกด่าแล้วฟังกันไม่รู้เรื่อง โดยเฉพาะเป็นชาวต่างชาติด้วย แล้วมาทำใหญ่โตซึ่งขัดกับนิสัยของคนไทยบางคนก็ไม่ชอบ โดยเฉพาะนายสุภาพเมื่อเกิดความเจ็บแค้นและอายเพื่อนคนงานด้วยกันที่ถูกด่าอย่างไม่ไว้หน้าไว้เกียรติกันบ้าง จึงผูกใจเจ็บเรื่อยมา จนกลายมาเป็นความอาฆาตแค้นจึงมาก่อคดีสยองขึ้นดังกล่าว สรุปแล้วก็อาจจะสืบเนื่องมาด้วยเรื่องส่วนตัวแน่นอน และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในท้องที่สภ.พุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อปี 2530 ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ